รู้ว่าปากกา S Pen มันใช้ยังไง นี่ฮะ ถ้าผมเขียนไปบนอันนี้เนี่ย มันก็จะ ดูนะฮะ อันนี้คือผมเขียนนะ ไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ฮะ กดตรงนี้ก็ต้อง มันใช้แรงนิดนึงนะฮะ ใช่ฮะ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวพายุจะเข้าฮะ ช่วงนี้อากาศมันแปรปรวน พายุก็เลยจะเข้า เห็นไหมฮะ พายุเข้าแล้ว แล้วนี่ฮะ เอาไว้ใช้กับ iPad iPad X โดยเฉพาะเลยอ่ะ อันนี้คือกูไม่ได้กด กูไม่จะออกแรงเหี้ยเลยดิ คือมันเจ๋งตรงนี้แหละ คือตรงที่มันใช้ได้เนี่ยแหละ ว่าแต่แม่จ๋าผิดด่านนะเนี่ย อย่าทำหนูขายหน้าขี้ มันก็จะใช้ควบคู่กับนิ้วนิดนึงนะฮะ คือเวลา คือเวลาจะซูมขยายเราก็ต้องใช้นิ้วอะ ซึ่งมันยากลำบากมากเลย แต่เวลาเราจะกดอันนี้ก็ใช้นิ้วหรือปากกาก็ได้ นั่นแหละฮะ คือข้อดีของมัน จบ